เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ วันนี้เป็นเรื่องสถานที่อันน่ากลัวแห่งหนึ่งในประเทศอินเดียครับ ประเทศอินเดียเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ นอกจากความสวยงามทางธรรมชาติแล้ว อินเดียยังมีด้านมืดที่หลายคนอาจไม่รู้จัก นั่นคือสถานที่อาถรรพ์ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่า ความหลอน และปริศนาที่ยังคงเป็นปริศนาอยู่ครับ บ่อน้ำอัครเสนกีบาวลี หรือจันทบาวลี ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของรัฐราชสถานประเทศอินเดียในหมู่บ้านวพาเนลี เมืองบันทิกุอิ บาวลี แปลว่าบ่อน้ำขั้นบันได ส่วนชื่อจัน นั่นเชื่อกันว่าเป็นชื่อของเจ้าเมืองท้องถิ่น ราชาจัน เชื่อกันว่าบ่อน้ำขั้นบันไดนี้สร้างขึ้นโดยราชาในตำนานพระนามว่าราชาอัครเสนในศตวรรษเก้า เพื่อกักเก็บน้ำฝนและเป็นแหล่งน้ำของชาวเมืองในช่วงฤดูแล้ง บ่อน้ำแห่งนี้มีอายุ หนึ่งพันสองร้อย ปี และมีความลึก สิบสาม ชั้น และมีบันได สามพันห้าร้อย ขั้น ที่เรียงรายเป็นระเบียบสวยงาม และทำให้ระบายความร้อนได้ดี และทำให้ผู้คนลงไปตักน้ำได้สะดวกครับ ชาวบ้านเล่าว่าเคยมีคนดำน้ำลงไปสำรวจ และก็ได้หายตัวไปอย่างเป็นปริศนาครับ ในตอนกลางคืนบ่อน้ำแห่งนี้จะเงียบสงบและดูน่ากลัวมาก เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ใต้น้ำครับ หรือได้ยินเสียงแปลกๆจากก้นบ่อ แต่ก็มีหลายคนบอกว่าที่แห่งนี้คือบ่อน้ำผีสิงและมีวิญญาณร้าย ปีศาจชั่วร้ายคอยชักจูงให้ผู้คนมาจบชีวิตที่นี่ครับ แต่วิญญาณของคนที่มาจบชีวิตที่นี่ก็ยังคงสิงสถิตอยู่ที่เดิม และยังมีเรื่องเล่าอย่างการพบเห็นเงาของบุคคลในชุดขาวเดินไปมาในบริเวณบันไดในช่วงเวลากลางคืน ผู้ที่มาเยี่ยมชมบ่อน้ำนี้ในช่วงเวลากลางคืน มักบอกว่าจะรู้สึกไม่สบายในใจหวาดกลัวโดยเฉพาะเสียงแปลกๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่นเสียงฝีเท้าหรือเสียงกระซิบที่ไม่มีที่มาครับ นอกจากนี้บ่อน้ำขั้นบันไดก็ยังเปิดให้บริการทุกวันและเปิดบริการให้เข้าชมฟรีครับ ยกเว้นวันหยุดราชการสำคัญเท่านั้นของประเทศอินเดียครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของบ่อน้ำอัครเสนกีบาวลีที่ผมนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผีจะมีจริงหรือไม่ไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ แต่กฎแห่งกรรมเวรกรรมมีจริงครับ ดังนั้นจงสร้างแต่ความดีเอาไว้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะนะครับผม ถ้ามีอะไรผิดพลาดผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ระวังมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมานอนกับคุณนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม